Tino, viens ici, viens là, viens là mon chéri. Voilà, c'est bien. สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าชาวลาว ชาวไทย ชาวต่างประเทศทุกทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แม่ต้ากำลังสิเฮ็ดก้อยปลาพี่น้อง นี่ก้อยปลาแซลมอนเนาะ แม่ต้ากำลังสิเฮ็ด กำลังสิปรุงพี่น้องเอ้ย แม่ต้าเตรียมเบิดแล้วแหละ เตรียมเบิดทุกแนวแหละพี่น้อง ต้าใส่แต่เกลือได้พี่น้อง เฮ็ดก้อยปลาใส่เกลือพอ แป้งนัวพี่น้องขาดบ่ได้ แป้งนัวคือขาดไม่ได้ แป้งนัวนี่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ขาดแล้วบ่แซ่บ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะว่าใส่น้อยใส่หลายเนาะพี่น้อง ใส่น้อยใส่หลาย พริกผงแม่ต้าบ่ใส่หลาย เจ็บท้องพริกผง ข้าวคั่วพี่น้อง นี่แหละก้อยแม่ต้าง่ายๆ แม่ต้าบ่ใส่ปลาแดก ใส่แต่ข้าวคั่ว แป้งนัว พริก แล้วก็แล้ว ผักบั่วหัวหอมเนาะพี่น้องเนาะ ตาจะใส่เครื่องลงแบบซี้โลดเด้อพี่น้อง ก้อยแม่ต้าง่ายๆ พี่น้องเอ้ย แม่ต้าเตรียมเครื่องไว้เบิดแล้ว เป็นตาแซ่บของแม่ต้าอยู่เด้อพี่น้อง ก้อยปลาแซลมอน คั้นบักนาวจนหดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไสเด้เนาะหมาน้อยจีโน่ ไปหาแม่พุ้นล่ะติ ก้อยปลากินคนเดียวคือเก่าหั่นแหละ คันลูกสาวมาแต่เวียกเพิ่นมากินนำกะไคอยู่ เฮ็ดหยังกะกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แนวคนอยู่คนเดียวเนาะ คันสิเว้าก็ได้ <laughs> จักสิเห็นแม่ต้าบ่เนาะ บ่เห็นก็เฮ็ดไปสิเอาเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย สีสันเป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ หน้าตาน่าทาน แม่ต้าคิดอยากใส่หมากปีเนาะพี่น้องเนาะ คันมีปีกล้วยใส่คือสิแซ่บอยู่ คิดอยากไปทั่วทีป หรือว่าหมากถั่วซอยใส่นะเนาะพี่น้อง ถั่วงอกก็บ่มีดอก หน้าตาใช้ได้อยู่เด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บของแม่ต้าอยู่ ซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จางน้อยนึงพี่น้องเอ้ยใส่เกลือลงไป อร่อยจัง ว่ามันคือบ่ส้มเนาะพี่น้อง ใส่บักนาวหน่วยครึ่งคือว่าบ่ส้มว่ะพี่น้องใส่อีกบ่ใส่อีกหน่อยนึงพี่น้องคือว่ามันบ่ส้ม แม่ต้าใส่หน่วยนึงกับครึ่งนึงล่ะยังบ่ส้มอยู่ ใส่อีก หมาน้อยค่อยออกไปละ ก้อยแซ่บๆกินคนเดียวพี่น้องเอ้ยก้อยปลาแซลมอน น้องสาวกับแม่โทรมาบอกว่าจะกินดิบไรเด้อ <laughs> น้องสาวก็เป็นห่วง เพิ่นเห็นข่าวเพิ่นว่ากินดิบหลายบ่ดีเด้อเพิ่นบอก ได้เนาะรสชาตินี่พี่น้องเอ้ยบ่ส้มเมื่อกี้นี่ เป็นบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่บ่เนาะตาแซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะคักบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บมาเด้อ อยู่คนเดียวก็กินคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะลูกเต้าบ่อยู่นี่ แซ่บมาเด้อข่อยสิกินนำแม่ต้าก็มาเด้อมาเด้อก้อยปลาแซลมอนแซ่บพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง ซีมพี่น้อง จังสิพี่น้องเอ้ยแซ่บ คักหลาย คักหลายคักหลาย เอาอีกคำนึง กับผักเยอะ ซีมกับผักพี่น้อง ผักแค่วอันนั้นสิงโตที่แม่ต้าไปเก็บมาแหละพี่น้อง ไปเก็บกล้องหงายหลังพี่น้องเอ้ยน่ะ มาซีม แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆแบบนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆคุยพี่น้องบัดนี้บ่มีน้ำต้มเนาะแม่ต้าว่าสิเฮ็ดอยู่หักยัดกินบ่เบิดนะพี่น้องเฮ็ดหยังออกมาก็กินผู้เดียวแล้วมันกินบ่เบิดแล้วแม่ต้าก็บ่อยากเฮ็ดเนาะ นี่จานผักแม่ต้าก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นบ่ แม่ต้าสิใส่ผักแค่วเนี่ยสิงโตหั่นแหละพี่น้องฟันสิงโตเพิ่นเว้านะ คนไทยเขาเจ้าไปเก็บนะพวกยูทูบเบอร์เขาเจ้าแซ่บพี่น้องขมอ่อนๆเอามาเฮ็ดอ้อมคืออ้อมขี้เหล็กก็แซ่บพี่น้องอ้อมใส่หมูสามชั้นหรือว่าอ้อมใส่หนังบ้านเฮานะแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่ตาสิใส่ ลงไปพี่น้องเอ้ย หน้าตาน่าทานจังเลยพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> สามแม่ตาบังเนาะพี่น้องเนาะเอ๊บ เอ๊บ หน้าตาน่าทานจังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ตาไปเก็บดอกไม้บึดนึง ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เห็นอยากได้ดอกไม้มาใส่ อยากได้ดอกไม้มาเอจานผักนี่เห็นบ่พี่น้อง หน้าตาน่าทานบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บของแม่ต้าอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก้อยปลาแม่ต้าก้อยปลาแซลมอนพี่น้องเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆบัดนี้พี่น้องแซ่บมา ไปกินนำกันเด้อนี่เด้อนี่ ให้พี่น้องเบิ่ง ชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ แล้วนี่แหละแม่ต้าเฮ็ดเมนูมื้อนี้กะก้อยปลาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อยเป็นกำลังใจให้แม่ต้าเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มีกำลังแรงใจที่ว่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย